รีเทนเนอร์ด้วยนะฮะสวัสดีครับนะฮะนี่คือสาวสวยมาจากจังหวัดชุมพรใช่ไหมฮะมีชื่อว่าน้อง อ้อนนะฮะครับมากับแฟนหนุ่มแต่ไม่เปิดเผยหน้าตานะฮะ <laughs> นะครับนะ วันนี้นะฮะดูพี่แจ็คมาเยอะแล้วฮะเดินทางตัวนี้ปิดเทอมเหรอ ถึงได้มาเที่ยวกรุงเทพนะฮะก็ดีมีโอกาสมาเจาะกับพี่แจ็คนะฮะครับวันนี้เจาะสะดือนะคิดว่าจะเจ็บไหม เอ้าเอาเยี่ยมมากเลยฮะไม่เจ็บนะโอเคฮะตามน้องอ้อนมาฮะตัวแค่นี้เองนะฮะตัวเท่าน้องการนี่นะฮะตัวเล็กเดียวเองนะฮะตัวเท่าน้องการเองฮะตัวเล็กมากนะม.3 นั่นเหรอเนี่ย โอ้นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะพี่นึกว่าประมาณป.6 เนี่ยฮะนะฮะเอ้าโอเคมาเอาละเราเอามือไว้ตรงนี้เอามือไว้ตรงนี้โอเคครับนะฮะครับไม่เจ็บนะไม่เจ็บครับฮะ อย่าเกรงนะครับนะฮะอย่าเกรงเด็ดขาดเพราะว่าพี่แจ็คเจาะไม่เจ็บนะฉายาพี่แจ็ค ดอสันก็คือไม่เจ็บอยู่แล้วนะครับนะ
มาแล้ว แป๊บนึงนะคะ
เอาเสื้อมาแล้วเหรอเลิกกันเหรอ เอาอย่าเพราะว่าพี่แจ็คเจาะไม่เจ็บอยู่แล้วฮะเอากล้องที่อื่นก่อน นะฮะต่อเนื่องเลยครับนะฮะเมื่อกี้เมมมันเต็มนะฮะมาเจอสาวชุมพรคนนี้เมมเต็มเลยนะครับนะฮะครับอ้าวผ่อนคลายครับไม่เจ็บไม่เจ็บนะฮะ สัญญาจะไม่ทำให้น้องอ้อนเจ็บแม้แต่นิดเดียวนะครับนะฮะ อ้าวผ่อนคลายนะครับโอ้ยจับไม่อยู่นะฮะ อ้าวผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับอ้อนจ๋าแค่นี้เองนะฮะนิดนึงนะฮะครับนะ นะฮะจิ๊ดจิ๊ดนิดนึงนะฮะครับอุ้ยสวยงามสวยงามนะฮะสวยงามเลยทีเดียว
สะดือเขาก็เล็กเล็กเพราะตัวเขาเล็ก
นะครับ จะดื้อก็เล็กนะฮะสมตัวเขาแหละนะฮะแต่ว่า
เออ
หมดแล้วหมดแล้วทำนะฮะไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วฮะคือเสร็จแล้วใส่ตูดเสร็จแล้วนะฮะครับนะ เราจะได้รู้จักพี่แจ็คมากขึ้นนะฮะเห็นแต่คลิปบอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บเดี๋ยวเรามาฟังเสียงน้องอ้อนกันนะฮะน้องอ้อนจ๋าสวยมากเลยนะฮะให้แฟนหนุ่มเราดูด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ
สวยงามมากนะฮะครับนะฮะ
สวย
เอ้าน้องอ้อนเจ็บไหมจ๊ะ
ไม่เจ็บ
นี่เห็นไหมฮะเลยจะหาว่านะสาวชุมพรมาโกหกนะฮะขี้หกตังเพเรานะฮะแต่จริงๆแล้วพูดจริงฮะไม่เจ็บครับสวยงามเอาข้อห้ามคืออย่าชนอย่าเกี่ยวอย่ากระแทกบริเวณนี้นะฮะข้างล่างกระแทกได้ไหม
ไม่
เอา
ไม่ไม่กระแทกค่ะ
ไม่กระแทกนะฮะเพราะมันประจำเดือน <laughs> ไม่ใช่นะห้ามกระแทกตรงนี้ไม่ได้ตรงล่างกระแทกได้นะฮะโอเคกินได้ทุกอย่างนอนไก่ไส้เดือมแรงสาบครับนะโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะครับนะ